One two three โอเค
แม่เหม็นคือแม่คือเหม็นกลิ่นคูดคือชั่วทีมาก
เออเหมือนกินขี้ชวดอ่ะอ่าถ่ายถ่ายเริ่มถ่าย ถ่ายได้ วันนี้เรามารีวิวอะไร
คือมันมันมีหลายเซตมากพ่อ
โอ้อันนี้คือดินเบาที่
แต่ไม่ได้จัดเพราะว่าจัดแล้วมันก็มีเด็กมาพัง น้องพ่อหยุด
เหรอ โอ้น้องพ่อขอจับหน่อยอ่าอ่ามันมีอะไรบ้างไหนดูกัน
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนู
พูดเลย
โคตร
เดี๋ยว
พูดเลย
อร่อย
เดี๋ยวหนูจะแนะนำน้องพ่อหยุดอยู่เฉยๆเดี๋ยวหนูจะแนะนำให้ฟังก่อน
อ่า
มันมีมันมีสี่แก๊งเอ้ย
อ่า พอฟังก่อน พอฟังก่อน
นี่ไง คือนี่มันคือเค้กที่พี่เจ้า
เออ
มีสี่แก๊งเลย
มีสี่แก๊งอ่ะกองแก๊งอ่ะ
แก๊งแรกจะเป็นแก๊งเค้ก
แกะไอติม
อ่ะแก๊งอะไร แก๊งอะไรลูก
หนูไม่อยากถ่ายแล้วอ่ะน้องพอ
โอ้ย แก๊งอะไรอ่ะ
แกงแรกจะเป็นแกงไอติม
เออ
นี่ ไอคือไอติม
อ่า
Glitter Poppy
เออ
ส่วนไอติมอันที่สองเป็นรสส้มสตรอเบอรี่
เออ
ส่วนไอติมที่สามเป็นรสรวมมิตร
เออลมมิด
ส่วนไอติมที่สามเป็นรสช็อกโกแลต
ไอ้ที่ทำไอ
อ่า
ส่วนไอติมที่
ติมวอลเสื่อมเสียชื่อเสียงนะเนี่ย
ส่วนไอติมที่ห้าเป็นรส Rainbow ฮักกรี
เออ ฮักกรี่อ่ะ
ส่วนไอติมที่หกเป็น Jelly Bear
เออเจอรี่แบร์
ส่วนไอติมอันที่เจ็ดเป็น
เอาไว้ได้ไหม
ไอ ไอ
อะพ่อ
คือไอติมแตงโมวิตตี้
อ้าวโอเคอ่ะ
เอาใหม่เลย
เดี๋ยว
เอาใหม่เลยอ่ะตาพิษ
เออนะ
น้องพอหยุดได้ไหมอะ
มาหยุดอ่ะอ่ะพูดเลยพูดเลย พูดดิ
พูดดิ
โอ้ย
เออพูดดิ
มันหนูอะทำเป็น
ขี่คอพ่อไหม
อ่า
อยากดูพี่นะ
หนูคิดก่อนมีกี่แก๊งนะ
มีกี่แก๊ง
มันมีห้าแก๊ง
แก๊งลอรี่
มันมีห้าแก๊ง
อ่า พออย่าพูดแทรก อย่าพูดแทรก
แก๊งแรกจะเป็นแก๊งเจ้าหญิงที่หนูชอบ หนูปั้นแค่ห้าตัวเพราะหนูขี้เกียจแล้ว
อ่ามีตัวอะไรบ้าง
มีเดี๋ยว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 เรา
แอเรียล
อ่า
เอาเราแนะนำคลิปนี้เลยเหรอ
อ่า
อ่ะแก๊งที่หนึ่งจะเป็นแก๊งเจ้าหญิง แก๊งที่สองแก๊งไอติมวอลที่หนูที่มันเป็นรถในตำนาน
อ่า
แก๊งที่สี่จะเป็นแก๊งคาเฟ่ในฝันที่เป็นเค้ก
อ่า แล้วแก๊งที่สามอ่ะ
แก๊งที่สามจะเป็น มันแก๊งที่สี่แล้ว มันแก๊งเรนโบว์มอน
อ่า
ชื่อเรนโบว์มอน ปั้นปั้นครบทุกสีที่มีดินเบา
เออ
แล้วก็แก๊งที่ห้าเป็น Powerpuff Girl
อืม เอาพับเกิลอ่ะ
แต่มันใหญ่มากเลยนะ Powerpuff Girl Powerpuff Girl เป็นทางทรู
เออ
ส่วนแก๊งที่หก
เออ
เดี๋ยวน้องพอหยุดไม่มีแล้ว
ส่วนแก๊งที่หกเป็นแก๊งหนอนสายลุงนะครับ
เดี๋ยวอันนี้คือพวกส่วนเกินนะ
เออ โอ้ยโอ้ย
แต่ว่าพวกส่วนเกินพวกนี้มันมาขออยู่ร่วมอาศัยกับเจ้าหญิง
ตก
เออ
นี่นะครับ
น้องพ่อหยุด
เค้กนี่มันเค้กที่พี่ไฟฝัน
เดี๋ยวให้พี่พีทรีวิวก่อนดิ
เดี๋ยว
เค้กที่พี่ไฟฝันมันตก
โอ้ย
ให้พี่พีทรีวิวก่อนอ่ะมีตัว
อันนี้คือแก๊งเจ้าหญิงตัวที่หนึ่งคือราพันเซล ตัวนี้คือเจ้าหญิงคนแรกที่เริ่มปั้น
อ่า
ตัวที่สองคือมอน่า
อ่า
ตัวที่สี่คือแอเรียล
อ่า ตัวที่สามก่อนดิ
เอ้ย ตัวที่สามคือแอเรียล
เอ อ
ตัวที่สี่คือเบล ตัวที่ห้าคือซินเดอเรลล่า
อ่า
นี่คือห้าเจ้าหญิงที่ชอบ
อ่า
แกรี่หรือเปล่า
อืม แล้วก็ทุกตัวเขาจะมีเพื่อนของเขาที่เป็นตัวหลักในการ์ตูนตัวนี้มีเพื่อนเพื่อนของเขาชื่อกัสกัสตัวนี้
เหรอ ว้าว การการนี่ปั้นเองกับมือเลยเหรอ
ใช่ ตัวนี้ใช้ปากกาเขียนหน้าเพราะว่า
แล้ว คือแล้วนี่คือ
อ่า
คือไอติมโมจิแท่งนะครับ
น้องพ่อเดี๋ยวก่อน น้องพ่อเดี๋ยว
อ่า
ไอ้
ติ
ก่อน
นี่มันไอติมโมจิ
โมจิแท่ง
เดี๋ยวก่อนหยุด
แท่ง
อ่า
ก่อนหยุดทุกอย่าง
อ่า โอเค
อันนี้คือการน้ำชาของเบลที่อสูรมันพาเบลเข้าไปในห้อง
อ่า
แตงโม
อาหาร
หวานใจผู้ใดหนอ
โอ้โหย อ่าแล้วไงต่อ
น้องพอหยุดก่อน
พอหยุดก่อนนี้
ไม่ได้มันขัดใจว่ะ
เออมันขัดใจ พอ อ่า
ตัวนี้คือแอเรียลเขามีเพื่อนมาคือฟาวเดอร์
อ่า
และตัวต่อมาคือมอน่านี่คือไก่ชื่อกระตา
อ่า
ไม่ได้ชื่อกระตาหรอกชื่ออะไรไม่รู้
เออ
แต่แต่น่ารักดีเห็นไหมอันนี้ไก่ชอบที่สุดแล้ว
อืม เออมันจะจบไหมเนี่ยคืนเนี้ย
แล้วก็ตัวนี้ชื่อพาสกาลเป็นกิ้งก่าของลาพัน
เร็ว
อ่
เซล
เร็ว
า
เร็วเร็ว
อ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูตรงกล่องอันนี้ก่อนละกัน อันนี้คือหอยทากอันนี้คือบ้านหอยทาก
หน่วยทาง
แล้วก็เป็นหอยทาก
อ่า
ที่เป็นชุดแรก ๆที่ปั้น แล้วก็อันนี้ปั้นที่โรงเรียนบ้านมณฑลโรงเรียนหน้าบ้าน
อ่า
เพราะว่าเห็นแรงบันดาลใจ
โอเค
น้องพ่อหยุด
อ่า
แล้วก็อันนี้ต่อมาเป็นหนอนสายลุง เพราะว่าคิดไม่ออกจะปั้นอะไรดี
อ่า เออ
ส่วนอันนี้เป็นตัวแมวที่ชอบ จริง ๆ มันเป็นแมวอยู่ในของเล่นชื่อ
เออ
Fashion Mashum
แฟชั่นแม่แชมป์อะ
แต่ว่าหนูเอามา create ให้มัน
แฟชั่นแม่แชมป์
อะไร แต่หนูเอามา create ให้มันเป็นแมววันนี้
อ่าอ่าเกียรติ
แล้วก็ใช้ดินเบาสีพิเศษ
อ่าโอเคโอเค อ่า
สีพิเศษ
อ่าสีพิเศษอ่ะเอาไงต่อ
ใช้ดินเบาสีพิเศษ แล้วก็อันนี้เป็น เออเออเม่น
เม่น
เม่นนั่งบนโขดไม้ที่
อ๋อขอนไม้
ที่มันอยู่
ไม่ใช่โขดไม้
อันนี้คือปั้นวันเดียวกับตัวนี้เลย
โอเค
เร็วเร็วเร็ว
อันนี้คือตอนไปเรียนปั้น อันนี้ไปเรียนปั้น
นี่คือไอ
ปั้นอันนี้
นี่คือคือรสคือเป็นคือไอติมรสวานิลา
ไม่ใช่
โอเค
ไอ
เป็น
อ่า
ติมรสมันนิลา
เป็น shortcake
อ่า shortcake โอเค จบ จบยัง
โอเค
ส่วนตัวโอ้ยกับน้องโฮน้องคือน้องโฮจัดเกมเพราะว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวน้องพอ เดี๋ยว
จบยัง
พับกล้องอยู่
bye bye ก่อน EP หน้าเดี๋ยวเราจะมาดูแก๊งเค้ก
bye bye
rainbow ที่
กว่าจะจบเลยพี่โอเค
เป็นคาเฟ่ในฝันกันนะคะ
โอเคครับ
อืม
โอ
พ่อ
น้องพ้
ย
เลี้ยง
อ